กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา
แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
ท่านอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ท่านคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ท่านคณาจารย์และ นักศึกษาที่รักยิ่ง ในวันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้พร้อมใจกันด้วยความรักและความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ในโอกาสนี้ ขออนุญาตประกอบพิธีตามลำดับดังต่อไปนี้ คณะที่ 1 คณะผู้บริหาร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา รองศาสตราจารย์สายันพุทธลา รองศาสตราจารย์ดร.ชลดาพงษ์พัฒนโยธิน อาจารย์ดร.สุทธิพรโชติรัตนศักดิ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เผด็จกาคำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิษณุบางเขียว อาจารย์ดร.ประวิทย์ผลงาม ขอเชิญทุกท่านโปรดลุกขึ้นยืนครับ และขอเชิญท่านประกอบพิธี ถวายเครื่องราชสักการะ ถวายพวงมาลา คณะที่สอง เป็นคณะผู้ช่วยอธิการบดี ประกอบด้วยรองศาสตราจารย์ดร.สุริยาพันโกศล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หนึ่งฤทัยเอกธรรมทัศน์ รองศาสตราจารย์ดร.สุปราณีสิริสวัสดิ์ชัย คณะที่ 3 คณะผู้บริหารระดับคณบดี ประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครนันท์ อัศวรัชโภคิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุเมธพัฒเอี่ยม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทัชยาวรรณบวรเดช ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตติฤทธิ์ทองศิลป์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นุสนีมีแก้วกุญชร ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรัญประจันบาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุคนิตสะสมศิลป์ คณะที่ 4 ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการสถาบันศูนย์สำนัก อาจารย์จันทรศิริวุฒินันท์ ศาสตราจารย์ดร.พน.เนื่องสุทัศน์ ณ อยุธยา อาจารย์ดร.สุรินทร์ผลงาม อาจารย์ดร.พันนาสอนสงคราม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รังสรรค์บัวทอง ลำดับต่อไป เป็นระดับผู้อำนวยการสถาบันศูนย์สำนักเช่นเดียวกันครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรถวัลย์ปานกลาง อาจารย์ดร.ณัฐชัยเปลี่ยนวิจารณ์ นางสาววันดีอัศวศิลปกุล อาจารย์สุภชัยสิริอักษร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภาพรคังคำ คณะต่อไป จากผู้แทนสภาคณาจารย์และข้าราชการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธีจันศรี นายวีรพงษ์แสนพัก ลำดับต่อไป เป็นผู้แทนจาก คณะนักศึกษาประกอบไปด้วย นายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และนายกสโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และบัดนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประกอบพิธี ถวายวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และประกอบพิธีจุดธูปเทียนที่หน้าเครื่องทองน้อย และ เรียนเชิญท่านอธิการบดี กล่าวคำถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รินดาเกณฑ์มา อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา พร้อมด้วยข้าราชการ บุคลากร และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระบารมี ทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรขจายไปทั่วทิศานุทิศ แสงดังดวงประทีปที่อยู่ในใจพสกนิกรทั่วแผ่นดินนี้ เปรียบประดุจดังดวงจิตที่บริสุทธิ์ของปวงพสกนิกร ที่ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าจักน้อมนำแนวทางพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ และดำรงตนเพื่อสร้างคุณประโยชน์ แก่ประเทศชาติสืบไป
ทั้งหมดถวายความเคารพพร้อมเพรียงกัน 1 2 3
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ถวายความเคารพ1 2 3ขอเชิญทุกท่านนั่งลงครับขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีได้ให้
ค่ะ ท่านผู้บริหารนะคะท่านคณาจารย์ นิสิตนักศึกษานะคะของ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะรวมทั้ง บุคลากรทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะที่ได้เข้ามาร่วมทำพิธีที่ เรียกได้ว่าสำคัญที่สุด ในการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระบรมวงศานุวงศ์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ 9 หรือทุกๆรัชกาลนะคะหรือ พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายนะคะที่มหาวิทยาลัยเราได้ดำเนินการเนี่ยถือว่าเป็น พิธีที่สำคัญที่สุดนะคะที่ใครก็ตามที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมหรือว่าในพิธีการเหล่านี้เนี่ยจะถือได้ว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งต่อชีวิตของพวกเรานะคะก็ต้องขอชื่นชม สำนักศิลปะและวัฒนธรรมแล้วก็ทีมงาน น้องๆทั้งหลายนะคะที่ได้เตรียมการดำเนินงานในวันนี้เอาไว้อย่างพร้อมเพรียงแล้วก็ดีเยี่ยมนะคะ เป็นไปครบถ้วนตามกระบวนการที่ถูกต้อง นะคะก็ต้องขอขอบคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราทุกคนนะคะโดยวันนี้มีนักศึกษาเข้ามาร่วม จะทำพิธีตรงนี้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าเป็นไปได้ในครั้งต่อๆไปเนี่ยก็อยากจะฝากท่านผอ.สำนักศิลปะและวัฒนธรรมว่าเราอาจจะเชิญประชาชนที่อยู่ใน รอบๆบริเวณหรือผู้ที่สามารถจะมาร่วมพิธีการกับเราตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งจะครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย มีกิจกรรมอะไรอีกไหมคะท่านพิธีกรนะคะก็ต้องขอขอบคุณพิธีกรของเราเนาะท่านอาจารย์สิริชัยเอี่ยมสะอาด เรียกว่าเป็นเจ้าพิธีที่ ครองกิจกรรมนี้เอาไว้นะคะทุกกิจการทุกงานนะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้อย่าง ราบรื่นเรียบร้อยเป็นที่ไว้วางใจของมหาวิทยาลัยก็ขอให้พวกเราปรบมือขอบคุณพิธีกรของเราด้วยค่ะนะคะ ปรบมือขอบคุณทีมงานทั้งหลายนะคะที่เตรียมพร้อมในวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าไม่มี กิจกรรมอะไรอีกแล้วเนี่ยก็ สามารถแยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจของวันนี้ได้ค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
กราบขอบคุณท่านอธิการบดีและคณะผู้บริหารครับ ซึ่งก็ขอเรียนเชิญท่านไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจหน้าที่ราชการ แต่ก่อนอื่นขอเรียนเชิญท่านบริเวณด้านหน้านะครับ เพื่อบันทึกภาพ แต่ท่านนั่งอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวภาพแรกจะเป็นจากบนเวที ถ่ายภาพลงไปนะครับสำหรับภาพที่2ก็จะเชิญท่านอธิการบดีและคณะผู้บริหารด้านหน้าเวทีครับ ผมขออนุญาต คุณตูนมาแล้วนะครับ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภ ภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา
แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน
ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง